สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะตะวันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ
Ocean blue, I came home for you.
ว่าแต่เราจะไปไหนกันเดี๋ยวเพื่อนๆคอยตามไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่ จะเดินทางเนี่ยค่ะหรือว่าจะขึ้นไปนะจุดหมายที่เราต้องการจะไปแนะนำกันนิดนึงก่อนนะเรื่องของการใช้รถนั่นเองค่ะ
You know me.
ให้ดูจากเส้นทางนะคะเพราะว่ามันเป็นทางลาดชันเนาะอันนี้รถเก๋งรถเล็กไม่แนะนำนะคะถ้าเกิดว่าเป็นรถปิกอัพก็ต้องเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางพอสมควรเนาะแต่ถ้าให้ปลอดภัยในการเดินทางกับการเที่ยวแบบชิคๆในครั้งนี้ค่ะแนะนำให้เป็นรถโฟร์วีลขับเคลื่อน4ล้อถึงจะปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ
Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea. What do you want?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 
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึงจุดหมายของเรานะคะ จอดรถแล้วก็พาเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมนู่นมองไปไกลๆนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเห็นทะเลด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงนี่เลย พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวน้ำตกนั่นเองค่ะ พอเรามาถึงบริเวณน้ำตกนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตก แล้วก็เริ่มจะมีพันไม้ค่ะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นเถาไม้เลื้อย อุ้ย อันเนี้ยตอนแรกนะ คิดว่าเป็นงูบอง <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่มันเป็นลายของไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากต้นน้ำค่ะ เฉลยนะคะ น้ำตกที่พาเพื่อนๆมาวันนี้ค่ะ ก็คือน้ำตกเสม็ดชุน อยู่ในเขตอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ นี่นะคะนอกจากเราจะได้เห็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากต้นน้ำแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบอันซีนมากเลย เรายืนอยู่ตรงน้ำตกบนเขานะคะ แต่เราจะมองเห็นทะเลด้วยนู่นมองไปไกลๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเที่ยวแบบชิคๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องตามตะวันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะพาเพื่อนๆไปไหนมาติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย